พาชมกระเปงตัวนี้ค่ะทุกคนนะคะคำว่ากระเปงก็หมายถึงเนี่ย เราจะนุ่งมองดูข้างหน้าเหมือนกับเป็นผ้าถุงเลยค่ะนะคะแต่ว่าขาหน้าซ้ายและขวาเขาจะไม่เหมือนกันขาที่เป็นด้านขวาเนี่ยจะเป็นขาที่ใหญ่ค่ะนะคะเรามีการแยกป้ายให้นะคะตัวนี้แยกป้ายอยู่ที่16นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขาปกติเลยนะคะนี่แบบนี้ค่ะสร้างแบบว่าตัดต่อขอบนะคะสร้างแบบขอบในตัวแล้วก็ตัดต่อขอบตัวนี้ต้องการเจ้าของบอกว่าขอเอาขอบใหญ่แค่นิ้วครึ่งก็จะมีการตัดต่อขอบนิ้วครึ่งนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าผ้าชิ้นนี้จะเป็นผ้าที่ผ้าทอที่เจ้าของเขาสั่งมาเลยนะคะใช้ผ้า2เมตรค่ะนะคะถ้าเกิดใครไซส์ใหญ่ก็อาจจะใช้2เมตร20ได้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดเราใช้ผ้าปกติที่ไม่ได้เป็นผ้าไทยอ่ะใช้2ความยาวของกางเกงเราวัดเนี่ยใต้ขอบเนี่ยนะคะนี่วัดมา2ความยาวอย่างเช่นความยาวอยู่ที่1เมตรนะคะเราก็ซื้อมา2เมตรนะคะก็เพราะว่าจะได้ทั้งขาหน้าเนี่ยจะได้วางตัดได้พอดีแล้วตรงข้างๆเราก็มาทำเป็นกระเป๋าทำเป็นขอบได้ค่ะนะคะการตัดต่อขอบนี่อยู่ที่โครงของกางเกงนะคะอย่างทั่วไปที่อ้อยทำแพทเทิร์นขายก็จะอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว2นิ้ว1กระเบียด2นิ้วครึ่ง3นิ้วแล้วแต่ค่ะแล้วแต่เราตัดต่อได้เลยนะคะตัวนี้ตัวเล็กอ้อยก็เลยทำเป้าให้27นิ้วนะคะใส่แบบปิดสะดือค่ะนะคะไม่ต่ำและไม่สูงเกินไปค่ะก็เป็นโครงกางเกงที่เข้ารูปนะคะเวลาเราสร้างแบบเราจะบวกเผื่อหลวมอยู่ที่1นิ้วค่ะสะโพกตัวนี้ สะโพกจริง34ครึ่งก็จะบวกให้อยู่ที่ประมาณ35ครึ่งเกือบ36นะคะบวกเผื่อหลวมอยู่ที่1นิ้วค่ะทุกคนเคยถามว่าลายตรงนี้ทำอย่างไรถึงตรงเราต้องมีการล็อกลายนะคะตรงนี้นะถ้าเราอยากให้ตรงเราก็ล็อกลายถึงจะเป็นลายยาวก็เถอะนะคะต้องล็อกลายพอเราเย็บเป้าออกมาแล้วก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะเส้นเขาก็จะพุ่งชนกันแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะพาดูข้างในเนาะอย่า เป็นซิปข้างนะคะเป็นซิปข้างกางเกงเนี่ยจะเป็นซิปหลังหรือซิปข้างก็ได้นะคะทำได้2แบบนะสำหรับกางเกงป้ายแบบนี้นะคะนี่เปงแบบนี้นะคะนี่ซิปข้างอยู่ข้างซ้ายค่ะนะคะแล้วก็มีกระเป๋าเฉียง2ใบแบบนี้นะเดี๋ยวพาดูด้านในนะ ตัวนี้อัดกาวทั้งตัวเป็นงานออนไลน์ลูกค้าส่งผ้ามาตัดนะคะเขาสั่งทอมาเลย2เมตรนะคะสำหรับลูกค้าคนนี้นะ เขาส่งผ้ามาตัวไซส์เล็กค่ะเอว26ครึ่งเองเนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะเราก็จะมีขากางเกงแบบนี้แล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่ถุงกระเป๋าก็ใช้ผ้าทำถุงกระเป๋าอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ยาวอยู่ที่33นิ้วค่ะตัวเล็กนะคะ นี่เอว26ครึ่งนะนี่เป้าเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะตรงนี้ตัดต่อขอบแล้วก็นี่กดขอบให้เรียบร้อยนะคะข้างหลังจะมีเกล็ด ข้างหน้าไม่มีเกล็ดเราปิดเกล็ดทิ้งไปเลยนะคะนี่แล้วก็ตัดต่อขอบไปนะคะ นี่เวลาเราเย็บเราก็คือเข้าหน้าเป้าหน้าเป้าหลังไว้เป้านี่ก็คือเว้นไปสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ เอาพอเย็บตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาต่อเป้าแล้วก็มาต่อชิ้นนี้นะคะแล้วเวลาเข้าตะเข็บข้างเราเข้าพร้อมสับมาเลยนะคะเวลาเราแก้เราก็แก้ตรงนี้นะคะ นี่แก้เอวได้ง่ายเปิดแค่ตรงนี้แล้วก็แก้ยาวเย็บยาวไปเลยนะคะง่าย แล้วตรงหลังจากนั้นเราก็มาเข้าที่ตะเข็บข้างใส่ซิปนะคะแล้วตรงนี้เป้าที่เราเว้นไว้ประมาณครึ่งนิ้วตรงนี้แล้วก็มาเย็บขาในให้เรียบร้อยเย็บขาในรีดเสร็จแล้วเราก็มาเย็บต่อเป้าตรงนี้อีกนิดหนึ่งที่เราเว้นไว้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะข้างนอกก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่เราก็มีการแยกป้ายให้เรียบร้อยนะคะเป้าหน้าเขาก็จะซ่อนอยู่ใต้นี้เลยสำหรับแพทเทิร์นใครที่สั่งซื้อไปอย่างที่อ้อยบอกว่าสามารถวางตัดได้2แบบก็หมายถึงตัดเป็นกระเปงแล้วก็ใช้ตัดทีละขานะคะตัดขาขวาเนี่ยที่แยกป้าย1ชิ้นแล้วก็ตัดขาซ้าย1ชิ้นนะคะส่วนสำหรับข้างหลังเนี่ยจะตัดเป็นกระเปงหรือกางเกงก็ตัดวางคู่ไปได้เลย ถ้าใครจะตัดเป็นกางเกงก็ใช้แพทเทิร์นที่เป็นขาด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ก็วางตัดคู่ไปเลยแล้วก็จะเป็นกางเกง มีขอบธรรมดาแบบไม่มีป้ายตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าซื้อแพทเทิร์นไปมันวางตัดได้2แบบนะคะ สนใจก็มาสั่งซื้อไปวางผ้าตัดได้เองนะคะมีไซส์ของเราแล้วเราจะตัดกี่ตัวก็ง่ายสะดวกรวดเร็วค่ะ นะคะกระเป๋านี่ ก็ใส่ได้ดีค่ะนะคะสวยเรียบร้อยนะคะก็ข้อเสียของผ้าถ้าเป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นเวลาเรารีดน่ะเราจะต้องระวังค่ะว่าเส้นเขาจะเบี้ยวไหมอย่างนี้ก็คือรีดเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ ค่ะก็พาดู ค่ะพาดูเบื้องหลังนะคะว่ากางเกงคือว่าค่ะพาดูเบื้องหลังนะคะ ว่ากระเปงลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนใส่แล้วเข้ารูปสวยงาม ใส่แล้วเข้ารูปสวยงามจ้า สนใจก็มาสั่งซื้อแพทเทิร์นไปวางผ้าตัดได้นะคะ